นี่ครับ เป็นซากปะการัง
ดึกมากนะครับ
มันขึ้นข้างบนขึ้นขึ้นข้างบน
เนี่ย
อะไรผิดพลาดเทคนิคครับ
มามาไปทางกลางเลย มาไปมาเลยอย่างผมเบรกโลเลยอ๋อโอเคได้อืมป้าน
ได้เลย
อะไรไปนั่นเลย อ่ะ
เอามันเออ นี่มาเลย วันนี้
อันนี้รอยยาวมานี่เลย อืมอืมอยู่ลึกอยู่ลึก กลางปาน อุ้ยจวดดำ จวดครับผม อืม อย่า MR. PARN นะครับ มัน นี่ครับ ไปดูนะครับ สถานการณ์กัด นี่ครับอย่า MR. PARN นาลินครับโดนโดน
รุดแล้วมา
อุ้ยอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่
โอ้มาแล้ว
อะไรครับ
กลับมาครับ
โอ้ย
ถึงครับ
เหยื่อสดไม่อดตายครับ
เป็นการ เป็นการผูกแบบถึงตาเบ็ดเลยครับ
นี่ครับตอย
อ่าสูตรสูตรสูตร
โดนแล้วครับ เกมบังเออมงมงเก้า โดนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม ของผม โอ้โห ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ นี่ครับ เหงื่อลูดนะครับนี่ครับ มองขาวสวยๆเลย อันคนอาย
ใช่แล้วไหม
อืม รอยกับร่างเขา